สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามาออกแบบลายผ้ากันต่อนะครับวันนี้จะพาออกแบบลายผ้านะครับเป็นแนวชนเผ่าทางฝั่งแอฟริกันอเมริกันนะครับเป็น symbolic ที่จะเห็นได้บ่อยมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับวันนี้ง่ายมากๆเลยครับเปิดหน้ากระดาษมาที่ 5,000 คูณ 5,000 นะครับผม DPI ดันสุดที่ 400 นะครับจากนั้นก็มาเริ่มกันเลยครับเขาจะเปิด layer ให้เราอยู่แล้วผมเลือกสีดำนะครับวางลงไปได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็มาติ๊กที่ลูกศรนะครับแล้วก็ทำการ rotate นะครับ ลากเขาเข้ามาด้านข้างตัดให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับผมติ๊กลูกศร1ครั้งนะครับจากนั้นก็เอามาทำงานได้เลยนะครับ rotate นะครับ1ครั้งนะครับผมจากนั้นก็เอาลากเข้ามาให้มันอยู่ตรงกลางนิดนึงนะครับเราจะต้องมาติ๊กออกก่อนเราค่อยติ๊กใหม่นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยสเกลมันจะเพี้ยนนะครับผมแล้วก็มาติ๊กเลือกยูนิฟอร์มนะครับลากลงไปได้เลยนะครับ ให้มาชิดสักประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวย่อขยายเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับผม ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็มา duplicate ครับผมแล้วก็ลากเข้ามาให้มันต่อกัน นะครับผมเหมือนเดิม duplicate นะครับลากออกมาให้ต่อกันครับผม ผมจะใช้สักประมาณ5ก็แล้วกัน นะครับ1 2 3 4แล้วก็5นะครับเรียบร้อยนะครับผมเสร็จแล้วผมจะทำการกรุ๊ปไว้ก่อนนะครับโอเค เสร็จแล้วค่อยมาทำงานที่กรุ๊ปนะครับมันจะได้ทำงานง่ายๆแบบนี้นะครับผมต้องการให้เข้ามาชิดเลยนะครับ ก็คือกินเข้ามาเลยให้มันเป็นครึ่งหนึ่งนะครับตรงจุดนี้จะอยู่ที่เส้นพอดีนะครับผมทุกคนครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องการนะครับเรียบร้อย สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้นะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะพาทำในแนวขาวดำก็แล้วกันนะครับอาจจะมีแซมสีอื่นบ้าง1สีหรือ2สีเท่านั้นเองนะครับเรียบร้อยนี่คือสิ่งที่ต้องการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกรุ๊ปนี้ผมจะทำให้มันเป็น flatten เลยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอเก็บไว้ก่อน1อันนะครับผมเผื่อเราอยากใช้งานในอนาคตเพราะฉะนั้นจะ duplicate นะครับแล้วก็เอาขึ้นมาไว้ด้านบนก่อนนะครับ ปิดตาไว้ก่อนนะครับผมจากนั้นก็คลิกกรุ๊ปของเรานะครับแล้วก็เลือก flatten ได้เลยมันจะรวมร่างทุกอย่างให้เลยอัตโนมัตินะครับผมง่ายๆถูกไหมครับหลังจากนั้นเปิดขึ้นมาอีก1 layer นะครับแล้วก็ทำงานกันต่อนะครับ ลากสีลงมาได้เลยนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ติ๊กเลือก rotate นะครับอย่าลืมเลือก uniform ก่อนนะครับแล้วก็ลากเข้ามาประมาณนี้โอเคสักประมาณนี้นะครับน่าจะกำลังดีแล้วจากนั้นก็ทำการ duplicate นะครับผมเปลี่ยนสีก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะ เห็นไม่ชัดนะครับเอาสีอะไรก็ได้นะครับมา แล้วก็ลากลงมาครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นด้านในนะครับผมจะ duplicate แผ่นสามเหลี่ยมอันนี้นะครับผม duplicate ออกมา1อันนะครับลากเขาขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้นะครับแล้วก็ย่อลงครับ โอเคอย่าลืมติ๊กเลือกยูนิฟอร์มนะครับเพื่อที่จะเอามาวางตรงนี้นั่นเองครับผม ย่อลงไปนะครับตามแต่ต้องการผมอยากได้น่าจะสักประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะผมว่าจากนั้นมากันที่สีชมพูนะครับ duplicate ออกมาผมต้องการให้มันเป็นสีขาวนะครับผมเลือกสีขาวแล้วก็เทลงไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ขยับเขาลงไปด้านล่างเนี่ยเอาสักประมาณนี้ก็แล้วกัน ครับผม ลองดูนะครับสลับสีกันก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับตรงสีดำตรงนี้อาจจะเป็นสีขาวก็ได้แล้วแต่นะครับผมโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ต้องการนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมหลังจากนั้นจะทำการ merge layer เลยนะครับแผ่นนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต duplicate เก็บไว้ก่อนเผื่อเราต้องการใช้ในอนาคตนะครับเราจะได้มีแผ่นใหญ่ๆเก็บไว้ใช้งานนะครับผมหลังจากนั้นก็ลากเขาขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับปิดตาไว้นะครับ หลังจากนั้นก็รวมร่างได้เลยทุกอย่างครับก็คืออันนี้เรียบร้อยแผ่นใหญ่เราเก็บไว้ก่อนนะครับ duplicate ออกมา1อันแล้วก็ปิดตาไว้นะครับหลังจากนั้นค่อยมาทำงาน ครับผมเราจะได้มีต้นฉบับอันใหญ่เก็บไว้นะครับทำงานได้เลยนะครับผม ย่อลงมานะครับ จากนั้นก็ทำการขยับมาฝั่งนี้ นะครับ duplicate ออกมา1อันนะครับผม ขยับมาฝั่งนี้เสร็จแล้วก็เลือก flip นะครับกลับขวามาซ้ายเห็นไหมครับผม เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมครับจากนั้นก็ทำการ คลิก merge down ได้เลยนะครับขออีกรอบ duplicate ครับจากนั้นก็คลิกกลับบนลงล่างนะครับ flip กลับบนลงล่างนะครับผมเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการนั่นเอง ใช่ไหมฮะง่ายๆจากนั้นก็ย่อลงได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวขอเก็บต้นฉบับอันใหญ่ไว้ก่อน1อันนะครับผม โอเค เสร็จแล้วก็ย่อลงไปครับ โอเคให้มาอยู่สักกึ่งกลางพอดีก็แล้วกัน ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มา duplicate ครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาอันนี้ให้เขามาอยู่ กึ่งกลางพอดีนะครับแบบนี้นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ duplicate ออกมาแล้วก็เอามาลากให้อยู่กึ่งกลางพอดี ให้ตัดครึ่งพอดีนะครับ เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ทำการ merge down นะครับ ก็คือรวมร่างแผ่นนี้กับแผ่นนี้นะครับผม merge down แล้วก็ duplicate ออกมานะครับจากนั้นก็ลากออกมาด้านล่างครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ duplicate ตัวนี้ก่อนนะครับ duplicate ออกมาแล้วก็ลากขึ้นด้านบนนะครับ แบบนี้เลยให้กินไปครึ่งหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ duplicate ออกมาอีกหนึ่งรอบนะครับ หลังจากนั้นก็ลากลงด้านล่างนะครับ เรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้วแค่นี้เราก็สามารถส่งเป็นตัว seamless pattern ได้แล้วนะครับทุกคนครับ ก็คือต่อกันได้ทุกทิศทุกทางถูกไหมครับ เอาก้อนนี้มาต่อฝั่งนี้ได้เหมือนกัน เอามาต่อด้านบนได้เหมือนกัน เอามาต่อด้านซ้ายด้านขวาได้หมดเลยนะครับ จริงๆแค่นี้ก็สามารถส่งงานได้แล้วนะครับผม แต่ว่าผมอยากจะทำให้มันสวยงามกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะรวมร่างทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ย่อลงไป ก่อนอื่นขออนุญาต duplicate เก็บไว้ก่อนนะครับ แผ่นใหญ่นะ เผื่อเราจะใช้งาน เพราะว่ามันเป็น JPEG นะครับ ย่อแล้วมันจะเล็กนั่นเองนะครับ โอเค สวยงามเอาไว้ครึ่งหนึ่งตรงนี้ดีกว่านะครับผม แล้วก็ duplicate ครับ ไอ้ฝั่งนี้ โอเค สวยงามมากเลยนะครับผม เดี๋ยวขอขยับนะครับ ลงมาด้านล่างนิดหน่อยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะโชว์งานด้านบนนะครับ จริงๆแล้วเรา merge เลยก็ได้นะครับผมคลิก merge เลยนะครับ merge down แล้วก็ลากลงมาด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับผม เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะโชว์งานด้านบนฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวทำเป็นคล้ายๆกับดอกไม้ขึ้นมานะครับผม โอเค น่าจะโอเคนะครับ หลังจากนั้นมาขอเป็นสีดำนะครับ เปิดขึ้นมา1 layer นะครับ ลากสีดำลงไปนะครับผม เสร็จแล้วก็ติ๊กลูกศรนะครับ คลิกเลือก freeform นะครับ แล้วก็ลากลงมา โอเค ให้มาอยู่สักประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ มาเปิดตาตัวนี้กันนะครับ ก็คือแผ่นใหญ่ที่เราได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ duplicate ออกมา 1 อันนะครับผม แล้วก็ปิดตาตัว origi ไว้นะครับ แล้วเราก็มาทำงานกันนะครับ ย่อด้วยนะครับผม โอเค ติ๊กลูกศรเสร็จแล้วมาคลิกเลือก Uniform นะครับ เขาจะได้เป็น shape แบบไม่ผิดเพี้ยนนะครับผม ย่อลงมาครับ ก็กะว่าสักประมาณนี้ก็แล้วกัน คือผมอยากให้มันเชื่อมกับตัวนี้พอดีนะครับผม เวลาวางครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะสักประมาณนี้น่าจะโอเคนะครับผม งั้นก็ duplicate ครับ กลับขวามาซ้ายนะครับผม เป็น horizontal นะครับ แล้วก็ลากออกมา แบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับ อยากให้เขาเชื่อมกันพอดีเป็นแบบนี้นะครับผม ก็น่าจะโอเค ครับ จากนั้นผมขอรวมร่างเลยนะครับคลิก Merge Down นะครับ Duplicate แล้วก็ลากออกมาได้เลยนะครับ ไว้ฝั่งนี้ครึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็ Duplicate ออกมานะครับ Duplicate ตัวกลางนะครับผมแล้วก็เอามาวางไว้ฝั่งนี้นะครับให้มันกินไปครึ่งหนึ่งพอดีแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวสีดำตรงนี้นะครับขอเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแผ่นเป็นสีขาวก็แล้วกันนะครับผมดูดสีขาวลากลงมา เสร็จแล้วก็ย่อลงนะครับ เสร็จแล้วก็ย่อลงนะครับอย่าลืมมาติ๊กตัว freeform นะครับผมแล้วก็ย่อลงมาครับ ลากขึ้นไปให้อยู่ตรงกลางพอดี โอเคประมาณนี้นะครับกำลังดีเลยนะครับผมจากนั้นเรามาทำการ duplicate แผ่นสีดำนะครับผมแผ่นสีดำแผ่นนี้นะครับ duplicate ออกมานะครับ เสร็จแล้วก็มา ลากออกมาครับผมเสร็จแล้วก็กด rotate นะครับหนึ่งครั้งนะครับผมเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ rotate กลับคืนมาให้เป็นเส้นตรงแบบนี้ นะครับผมย่อลงหน่อย ประมาณนี้ก็แล้วกัน ครับ โอเคหลังจากนั้นติ๊กเลือกตัว S นะครับมาติ๊กเลือกตัวแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับผมแล้วก็ select เข้าไว้ลาก3นิ้วคัดทิ้งไป นะครับแล้วก็มาทำการ duplicate นะครับ duplicate ออกมานะครับแล้วก็กลับบนลงล่างนะครับกลับซ้ายไปขวานะครับผมต้องการให้มันเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับ ง่ายๆถูกไหม แต่ว่าอยากให้มันสั้นกว่านี้หน่อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอคัด ส่วนบนทิ้งไป กับลาก3นิ้วคัดทิ้งไป ครับผม อันข้างล่างด้วยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นะทุกคนเห็นไหมแผ่นนี้ก็ตัดด้วยเหมือนกันนะครับ ติ๊กเลือกตัว S แล้วก็มา select ไว้ลาก3นิ้วนะครับคัดทิ้งไป ครับแล้วก็เปิดตาตัวนี้ขึ้นมานะครับลากเขาขึ้นมา ลากลงมาให้มันใกล้ๆกันหน่อย อยากให้ได้สักประมาณนี้นะครับ ผมว่าประมาณนี้กำลังดีเพราะฉะนั้นผมจะทำการ merge เลยนะกันนะครับคลิกแล้วก็ merge down ครับผม จากนั้นขออนุญาตลากมาเดี๋ยวจะมาวางตรงนี้นะครับ จะเล็กลงนิดนึงดีกว่า นะครับ โอเค จากนั้นก็ทำการ duplicate นะครับแล้วก็กลับขวามาซ้ายนะครับผมเอาไว้ฝั่งนี้ นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับผม ถ้ามันมีเส้นนะครับสีขาวใช่ไหมครับเราวาดสีดำลงไปได้เลยนะครับ วาดสีดำทับลงไปได้เลยแล้วค่อยทำการรวมร่างแล้วก็เมิดนะครับหรือจริงๆปล่อยไว้เป็นสีขาวก็ได้นะทุกคน ไม่ได้มีอะไรถูกอะไรผิดหรอกครับหลังจากนั้นก็เมิดได้เลยนะครับแบบนี้เรียบร้อยนะครับผมขออนุญาต duplicate แล้วก็ขึ้นไปด้านบน โอเค duplicate แล้วก็เอาขึ้นไปด้านบน โอเค นะครับขออีก duplicate แล้วก็เอาขึ้นไปด้านบน ขออีกครับ duplicate แล้วก็เอาขึ้นไปด้านบนทีนี้จะทำให้เขาเล็กลงหน่อยนะครับเป็นยอดสุดแบบนี้ นะครับผมเสร็จแล้วก็อยากได้สี่เหลี่ยมอีกหนึ่งอันนะครับมาเป็นยอดด้านบนนะครับ จากนั้นนะครับผมเปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับผมลากสีดำลงไปได้เลยนะครับ ลากสีดำลงไป โอเค แล้วก็ติ๊กเลือกยูนิฟอร์มนะครับแล้วก็ย่อลงมาครับเล็กๆเลยจะเอามาไว้ที่ยอดส่วนนี้นะครับผมเอาไว้ที่ยอดนะครับกด เล็กๆแล้วก็ rotate จากนั้นต้องมาติ๊กลูกศรหนึ่งครั้งก่อนนะครับแล้วก็ติ๊กอีกรอบนะครับเอามาวาง นะครับ สักประมาณนี้ก็แล้วกันโอเคสักประมาณนี้นะครับ น่าใช้ได้อยู่เดี๋ยวขออนุญาตรวมร่างพวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม รวมร่างไปเลยนะครับแล้วก็ขอ duplicate แผ่นสี่เหลี่ยมของเราขึ้นมานะครับอยากได้ยอดแหลมๆหน่อยนะก็จะย่อลงไป โอเคขออีกหนึ่งอัน นะครับ ย่อลง เล็กๆโอเคประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะครับผม โอเคอยากได้ประมาณนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็จะรวมร่างเลยแล้วกันนะครับ โอเคใช้ได้เลยนะครับผมจากนั้นก็ทำการ duplicate ครับ เราก็ลากเขาออกมา เรามาวางกันต่อนะครับอันนี้จริงก็เล็กลงได้นะ เพื่อให้ช่อเขาเล็กลงนะ เอามาวางให้ตรงเส้นตรงนี้พอดีก็แล้วกันนะครับแบบนี้นะ โอเค นะครับแล้วก็ duplicate ออกมาครับเอามาวางฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ duplicate ครับผมเอามาวาง ฝั่งนี้วางด้านล่างเลยโอเค ประมาณนี้นะครับ ใช้ได้อยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะทำการรวมร่าง1 2 3นะครับ3อันนี้นะครับเสร็จแล้วก็ทำการ duplicate นะครับ เรียบร้อยมากลับซ้ายไปขวา นะครับแล้วก็ลากออกมาครับเอามาวางฝั่งนี้นะครับให้คลิกให้เหมือนกัน ครับผม ประมาณนี้ ใช่ไหมครับ เรียบร้อยสวยงามใช้ได้เลยนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นจะทำการรวมร่างทั้งหมดเลยนะครับรวมเรียบร้อยแล้วก็ duplicate นะครับผม แล้วก็เอามาวางฝั่ง นี้นะครับเขาก็จะเป็นครึ่งหนึ่งพอดี นะครับ สวยงาม นะครับ duplicate ตัวนี้ด้วยตรงกลางนะครับแล้วก็ล่างมาวางฝั่งนี้นะครับผม ก็จะครึ่งหนึ่งพอดี เห็นไหมครับผม สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรวมร่างส่วนบนก่อนครับ สามเหลี่ยมที่ เกินขึ้นมาด้านบนนะครับ น่าจะเป็นส่วนนี้นะ โอเค ส่วนนี้ใช่ไหมโอเค เรียบร้อยครับผม ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะครับ ผมจะลองเล่นดูนะ มาที่ตัว adjustment นะครับ ลองเปลี่ยนดูถ้าเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีชมพูเข้มนะครับ เป็นสี ฟ้าได้ไหม เป็นสีเขียวได้ไหม จริงๆก็เป็นสีอะไรก็ได้นะครับทุกคน เป็นสีเขียวก็สวยเหมือนกัน เห็นไหมครับ ตัดกับสีชมพูเดี๋ยวใช้สีเขียวก็แล้วกัน ครับผม อันนี้ลองเปลี่ยนให้ดูหรือใครต้องการจะใช้สีเดิมๆก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ครับใช้งานได้เหมือนกัน นะครับผม อันนี้ขออนุญาตรวมร่างไปก่อนนะครับ สวยงามมากเลยนะครับทุกคนเห็นไหมครับ โชว์ลายด้านบนนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ถ้าเราย่อลงแล้วก็เอามาเรียงต่อกันทั้งบนและล่างนะครับ ยิ่งจะเพิ่มความสวยงามมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาต่อลายดูนะครับ มา สีเขียวมานี่ นะครับผม โอเคทำการกรุ๊ปนะครับ แล้วก็ duplicate group ออกมานะครับผม ปิดตาไว้แล้วก็ทำการ flatten นะครับ ก็คือจะกลายเป็นแผ่น JPEG ให้เรานั่นเองนะครับเดี๋ยวย่อลงนะครับ โอเค ติ๊กเลือก snapping แล้วก็ uniform นะครับผม duplicate ครับลากออกมา โอเค จากนั้นก็ merge down นะครับ เสร็จแล้วก็ duplicate ครับ ลากออกมานะครับ กลับบนลงล่างแบบนี้เห็นไหมครับผม เรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม สวยงามใช่ไหมครับ อะไรที่มันเป็นห้อยๆย้อยๆ หรือเป็น symbolic คล้ายๆ ดอกไม้นะครับ จะเพิ่มความสวยงามแล้วก็อ่อนช้อยให้กับงานนะครับผมสำหรับสีด้านในนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยสีขาวมันโล่งไป อยากจะลองเปลี่ยนสีดูก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม เปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับลองเทสีสมมุติเป็นสีเขียวก็แล้วกันนะครับ โอเค เทลงไปนะครับ แล้วก็ลองย่อดูนะครับผม ติ๊กเลือก freeform นะครับ ให้มันไปอยู่ด้านในแบบนี้ นะครับ ชมพูเขียวเห็นไหมครับผมก็สวยเช่นเดียวกัน หรืออยากจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนง่ายๆ ก็คือมาที่ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เลือกตัว layer นะครับ หลังจากนั้นก็มาปรับที่ตัว hue ได้เลยนะครับผมลองลากดูนะครับ แล้วแต่ชอบว่าชอบสีไหน นะครับผม จะเป็นฟ้าชมพู อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนสีง่าย ๆนะครับ ตรงนี้คือปรับความเข้มนะครับผม ตรงนี้ปรับสว่างเห็นไหมครับ ลองลากแล้วก็ลองเล่นดูก็ได้นะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ผมลอง วางให้ดูนะครับคู่สีแบบนี้ก็คล้ายๆลายผ้าไหมนะเรียบร้อยสวยงามนะครับสำหรับวันนี้นะครับลองไปทำกันดูนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับพาทำอะไรที่มันง่ายที่สุดก็คือเป็นแค่รูปทรงเลขาคณิตเท่านั้นเองสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับง่ายมากๆแล้วก็เอามาต่อลายกลายเป็นลายที่สวยงามนะครับสำหรับใครที่สนใจเรียนนะครับผมเปิดคอร์สอยู่นะครับก็คือออกแบบลายผ้าด้วย Procreate นะครับนอกจากจะเรียนดีไซน์แล้วก็ออกแบบแล้วเนี่ยยังได้เข้ากลุ่มวิธีการสมัครแล้วก็วิธีการขายด้วยนะครับไม่ใช่สอนแค่เรื่องงานดีไซน์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าใครมี iPad นะครับแล้วก็อยากหารายได้เสริมมาลองวาดกันดูนะครับตอนนี้เนี่ยนักเรียนบางท่านนะครับผมต้องบอกเลยว่ายอดขายนั้นแซงหน้าผมไปแล้วนะครับคือขึ้นไปอยู่ในหน้า Popular เลยนะครับผมจากที่เริ่มแรกเนี่ยไม่มีพื้นฐานใดๆนะครับพอมาเรียนก็สามารถทำได้เดี๋ยววันหลังจะทำการรีวิวผลงานนักเรียนให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ